อยของน้ำลายของผู้ป่วยเนี่ยมาโดนตัวเราได้นะคะ แต่ถ้าเราอยู่ห่างเกินหนึ่งเมตรละสิบบางทีแบบอยู่ไกลกันนั่งถึงอยู่ในร้านอาหารเดียวกันแต่อยู่ไกลสิบเมตร อยู่ห่างไปหลายโต๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเรายังเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำอยู่ ก็ไม่ต้องตกใจแล้วก็รีบไปขอตรวจนะคะ ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ย นอกจากดูระยะในการออยู่ใกล้ๆผู้ป่วยเนี่ย เราก็ยังดูเรื่องของ กิจกรรมที่ทำร่วมกันด้วยนะคะ เช่นรับประทานอาหารร่วมกัน ซึ่งมีโอกาสที่จะสัมผัส จานชามช้อนรับส่งของกันแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ สัมผัส ถ้ามีโอกาสที่จะไปตรวจนะคะ ในกรณีถ้าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ย หลังจากสัมผัสกับผู้ป่วยแล้วห้าวันเนี่ยนะคะ ก็ไปตรวจหาเชื้อนะคะ เมื่อตรวจเสร็จก็ต้องกลับบ้านแล้วก็ไปกักตัวต่อจนครบ สิบสี่ วันนะคะ ตอนนี้ตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขเราเนี่ย จะต้องมีการตรวจครั้งที่สองด้วยนะคะ ก็หลังจากที่ถ้าสมมติว่าผลครั้งแรกออกมาเป็นลบนะคะ ท่านก็ต้องกลับไปกักตัวที่บ้านต่อจนครบ สิบสี่ วันนะคะ
ทำงานปกติ เป็นบริษัทในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มีห้องทำงานส่วนตัว แปดเมษายนทำงานปกตินะครับช่วงเย็นไปซื้ออาหารทะเลที่ตลาดธานินกับน้องหนึ่งคน ซึ่งทำงานคลินิกเสริมความงาม ทานอาหารและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกันเก้าเมษายนทำงานปกติ ทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการสี่คนทุกคนสวมแมส เที่ยงวันไปทานก๋วยเตี๋ยวอันเจริญสาขาหนึ่งร่วมกับพี่สาวและแฟน ครับบ่ายสามโมงถึงหกโมงเย็นเดินทางกลับจังหวัดเชียงรายมีพี่สาวอาการเจ็บคอจึงแยกตัวเอง สิบหกเมษายน สิบเอ็ดโมงไปซื้อกาแฟร้านอาบอนโซ่คนเดียวนะครับ หกโมงเย็นพี่สาวทราบว่าเพื่อนที่ไปทานข้าวด้วยกันเมื่อวันที่สิบเอ็ด ติดเชื้อสามคน จึงแยกตัวเอง สิบเจ็ดเมษายน สิบเอ็ดโมงครึ่งไปภูมิลำเนาตำบลน้ำชำอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ วันที่ยี่สิบสามเมษายน หกโมงเย็นถึงสองทุ่ม ไปบ้านเพื่อนที่บ้านบกโป่งตำบลน้ำชำและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยนั่งตรงกันข้ามผู้ป่วยรายที่สามสิบเอ็ด สองทุ่มถึงเที่ยงคืนไปบ้านพี่สาวมีผู้ร่วมวงสนทนาเดียวกันหกคน จากนั้นกลับบ้าน สิบสี่ถึงสิบห้าเมษายนอยู่บ้านตลอดทั้งวันอาศัยอยู่ร่วมกันหกคน สิบหกเมษายน สิบโมงถึงเที่ยงไปบ้านพี่สาวมีมีผู้ร่วมวงสนทนาเดียวกันห้าคน เที่ยงวันกลับมาทานข้าวที่บ้าน ข้าราชการภูมิลำเนาตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ ห้าเมษายน เวลาบ่ายสองลูกสาวซึ่งเป็นผู้ป่วยรายที่สิบห้าเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ ถึงบ้านถนนเมืองหิตตำบลในเวียง นะครับก็แปดโมงถึง เช้าถึงห้าโมงเย็นทำงานที่สำนักงานหนึ่งทุ่มรับประทานอาหารร่วมกับลูกสาวซึ่งเป็นผู้ป่วยรายที่สิบห้าและลูกชายไม่ได้พักห้องเดียวกันแต่ใช้ห้องน้ำร่วมกัน หกเมษายน บ่ายสี่โมงครึ่งไปตลาดบ้านทุ่งเพื่อซื้อปอเปี๊ยะทอดกับลูกสาวและทานอาหารร่วมกัน เจ็ดเมษายนแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นทำงานที่สำนักเป็นเพศชายอายุสี่สิบเอ็ดปีอาชีพรับจ้างทั่วไป ภูมิลำเนาตำบลร่องฟองอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ วันที่หกเมษายนห้าโมงเย็น รับภรรยาเดินทางกลับมาจากการศึกษาดูงานที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งภรรยานั่งรถและนอนข้างผู้ป่วย ที่ไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับภรรยานั้นนั่ง รถและนอนข้างผู้ป่วยรายที่สี่สิบหก ครับที่วิทยาลัยเทคนิคแพร่นะครับ รับภรรยาที่วิทยาลัยเทคนิคแพร่แต่ภรรยาน่ะไปดูงานนะครับที่เชียงใหม่แล้วก็นอนข้างผู้ป่วยรายที่สี่สิบหก จากนั้นกลับบ้านและรับประทานอาหารร่วมกันสามคน เจ็ดเมษายนเจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นไปส่งลูกที่โรงเรียนมารดาอุปถัมภ์จากนั้นไปทานข้าว ร้านทรัพย์รุ่งเรืองประตูชัยให้ส่งภรรยาทำงานที่วิทยาลัย ช่วงเย็นไปรับลูก และหลานอีกหนึ่งหลานอีกหนึ่งคนที่โรงเรียนมารดาอุปถัมภ์หลังเลิกเรียน แปดเมษายนแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นดูนะครับวันนี้เกิดวงเกิดวงการติดเชื้อเป็นวงที่สามแล้วนะครับได้แก่ <coughs> รายที่ห้าสิบแปดติดมาจากรายที่สามสิบเอ็ดรายที่สามสิบเอ็ดติดมาจากรายที่สิบหก นะครับเดี๋ยวจะดูวงล้อให้ดูนะครับตอนนี้ก็บอกว่าไปเกิดวงที่สามแล้วสำหรับการระบาดนะครับ แล้วก็ รายที่หกสิบติดจากภรรยาซึ่งรอผลอยู่แล้วภรรยาก็ รอผลอยู่นะครับ ไปใกล้ชิดกับรายที่สี่สิบหกนะครับใกล้ชิดกับรายที่สี่สิบหกนะครับที่ไปศึกษาดูงานร่วมกันแล้วนอนข้างรายที่สี่สิบหกนะครับ นะครับ ส่วนประเด็นต่อมาคือ กลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงยังไม่กักตัว ยังไปทำกิจกรรมต่างๆทำให้เกิดการติดเชื้อ นะครับ การแพร่กระจายเชื้อได้อยู่นะครับที่สำคัญ การตรวจเชื้อครั้งที่หนึ่งอาจจะไม่พบเชื้อ ในกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงหรือผู้ป่วยที่อยู่ในครอบครัวต้องตรวจซ้ำครับต้องตรวจซ้ำเพราะฉะนั้นการกักตัวเองสำคัญแล้วการแยกตัวเองอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญการจัดกิจกรรมยังคงดำเนินอยู่ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด เห็นนะฮะ นะครับ นะครับ ขออนุญาต อ่านไปเลยนะครับวงล้อของวงที่สามก็อย่างที่บอกนะครับรายที่ที่ติดก็คือ รายที่ห้าสิบแปดเนี่ยนะติดมาจากรายที่สามสิบเอ็ดครับ รายที่สามสิบเอ็ดติดจากรายที่สิบหกนะครับอันนี้บ้านน้ำฉ่ำนะครับวงล้อน้ำฉ่ำ นะครับ แล้วก็รายที่หกสิบกำลังเป็น question mark เพราะผมจะให้เป็นตัวภรรยาเนี่ยจะเป็นเครื่องหมายสีเขียวเนื่องจากว่าผลยังไม่ออกคาดว่าจะผลน่าจะออกวันนี้นะครับ แล้วก็ภรรยาเนี่ยคาดว่าเป็นตัวเชื่อมโยงมากับรายที่สี่สิบหก นะครับตามวงล้อเพราะฉะนั้นเนี่ย เกิดวงล้อวงที่สามเกิดขึ้นแล้วในพื้นที่จังหวัดแพร่นะครับชัดเจนนะครับ วงที่สามก็จะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ ต้องระวังอย่างยิ่งนะครับเพราะและที่สำคัญก็คือสถานที่ต่างๆที่ได้เอ่ยนามไปเนี่ยก็ ก็เป็นจุดที่จะต้อง แจ้งไปในหลังจากจบรายการแล้วก็ จะแจ้งเจ้าที่สาธารณสุขนะครับเข้าไปดำเนินการให้กำชับให้ดำเนินการตามมาตรการของด้านสาธารณสุขนะครับ ต่อไปนะครับผมจะให้ คุณหมอโอ
ค่ะสถานที่ที่อยู่ในไทม์ไลน์ของผู้ป่วยตามรายงานวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันที่ หก กับวันที่ สิบสอง เมษายน ตลาดบ้านทุ่ง วันที่ เจ็ด เมษายน ร้านทรัพย์รุ่งเรืองประตูชัย วันที่ แปด และ สิบสี่ เมษายน ร้านข้าวมันไก่พี่หมีติดร้านอ้วนแอร์ ซื้อกลับบ้านนะคะ วันที่ สิบสี่ ซื้อกลับบ้านค่ะ วันที่ เก้า เมษายน คลินิกหมอกระดูก ตรงข้ามเซเว่นใกล้โรงเรียนเทพพิทักษ์ค่ะ สวมแมส วันที่ สิบ เมษายน ร้านบ้านขนมเส้น ตรงข้ามโรงแรมอมรรักษ์ วันที่ สิบ และวันที่ สิบหก เมษายน ร้านกุ่งคอฟฟี่ กาดน้ำทอง วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ตลาดชมพูมิ่งทางเข้าถนนเหมืองหิต วันที่ สิบสอง เมษายน ร้านปลาเผาหน้าประปาแพร่ วันที่ สิบสี่ เมษายน ห้างแมคโครแพร่นะคะ วันที่ สิบห้า เมษายน วัดดงลาน ตำบลบ้านปิน วันที่ สิบหก เมษายน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่นะคะ ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย ห้างมาร์คโฟแพร่นะคะ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน ร้านเกียรติไพบูลย์ ร้านจอเจริญยนต์ค่ะ ก็ท่านที่ไปอยู่ในสถานที่เสี่ยงในเวลาคาบเกี่ยวกับผู้ป่วยนะคะ ก็ ท่านแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่เพื่อประเมินความเสี่ยงนะคะ แล้วก็แยกตัวอย่างเคร่งครัดค่ะ แนะนำให้แยกจากครอบครัวนะคะ สังเกตอาการตัวเองจนครบ สิบสี่ วันค่ะ ถ้ามีอาการไข้ไอมีน้ำมูกเจ็บคอจะไปพระราชทาน ในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีผู้เข้าตรวจทั้งสิ้นทั้งสองวันนะคะ รวม เก้าร้อยห้าสิบห้า รายนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด มี สามร้อยห้าสิบห้า ราย วันที่ สิบแปด มี หกร้อย รายนะคะ รวมเป็น เก้าร้อยห้าสิบห้า ราย ผลตรวจเป็นผลบวก หนึ่ง รายนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะคะ ก็จะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากโรงพยาบาลแพร่นะคะ